ครับพี่แอมมี่ครับวันนี้มาศาลเนื่องจากการฟังผลเรื่องไต่สวนถอนประกัน
ครับผม ครับ
ในกรณีไหนครับพี่
ในกรณีขึ้นเล่นดนตรีวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาครับ ราษฎรยันดันเพดาน ครับผมก็มี วันนี้น่าจะเบิกตัวมาก็มีลุงปนัสยาแล้วก็ไม้ระยองด้วยก็มาฟังคำตัดสินอย่างเดียวเลย ครับผม
กำลังใจในวันนี้ยัง ดีอยู่ใช่ไหมคะวันนี้มาฟังคำสั่งแล้ว
ก็กำลังใจมันดีเสมอแหละครับแต่ว่าแค่ทิศทางตอนนี้ที่เรา เราเดาไม่ได้จาก ตาชั่งที่มันไม่ไม่เที่ยงตรงตอนนี้ว่า สถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าคำตัดสินของ ศาลรัฐธรรมนูญที่มันจะมี ผลเกี่ยวเนื่องไปกับคดีอื่นๆที่จะ โจมตีฝั่ง เสรีนิยมอย่างพวกเราอย่างต่อเนื่องครับผม
แอมมี่ช่วยเล่าอีกนิดนึงค่ะว่าวันนั้นที่วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาที่เขาเป็นเงื่อนไขในการมาขอถอนประกันเนี่ยวันนั้นแอมมี่เล่นดนตรีอย่างเดียวหรือว่าเล่นตั้งแต่กี่โมงหรือว่าทำอะไรบ้างในการชุมนุมวันนั้นนะคะ
เล่นดนตรีอย่างเดียวเลยครับเล่นสองเพลงแล้วก็ไม่มีคำปราศัยเป็นปราศัยสั้นๆแต่ว่าพูดถึงชีวิตในเรือนจำมากกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่วันนี้ที่ อ่ามาฟังคำตัดสินก็เป็นข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองครับผม
ส่วนตัวเราก็คิดว่าเราไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขการขอประกันตัวไปใช่ไหม
ใช่คือ อาจจะมี ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ไม่ได้กลับออกมาก็แสดงว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องต้องการให้เราหยุดหยุดเคลื่อนไหวเลยอืม นั่นนั่นนั่นคือความหมายของคำวินิจฉัยใช่ไหมหรือว่ายังไงครับผม
อย่าง
อัปเดตอาการป่วยวันนั้นเห็นว่าไม่สบายที่ไม่ได้เข้ามาฟังการไต่สวน
ครับผม ก็อ่าผมอยู่ในที่สาธารณะเนาะแล้วก็มีอาการเจ็บคอแล้วก็ความดันสูงครับผม
ค่ะ
อย่างอย่างครั้ง ไอเคสเดียวกันเนี่ยคุณทนายอานนท์เนี่ยเขาไม่มีคำสั่งไม่ถอนประกันแต่ว่ามีเงื่อนไข ใช่ไหมฮะถ้าวันนี้ศาลมีเงื่อนไขว่าสมมติว่าไม่ถอนประกันแล้วมีเงื่อนไขเนี่ยเรารับได้แค่ไหนหรืออย่างไร
ใช่ โห ก็มี อย่างของพี่อานนท์นี่ก็คือต้อง ติดกำไลข้อเท้านะครับ อี เอ็ม แล้วก็ อยู่ในเคหสถานก็คืออยู่ในบ้านเนี่ยแหละยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันเลยว่าเราจะไหวแค่ไหนเพราะว่า เราเป็นนักดนตรีอะเราก็ต้องเดินทางหาเลี้ยงชีพของเราครับ
เรื่องการติด อี เอ็ม หรือว่าการอยู่ในบ้านก็อาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ใช่ครับ
อยากให้ บอกกับพี่น้องประชาชนที่ติดตามหน่อยครับว่าไม่ว่าผลวันนี้จะออกมาทางบวกหรือทางลบตัวเราเองจะยังไง ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการเคลื่อนไหวจะเป็นยังไง
ก็ ไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงผมก็ยังยืนผมก็ถามตัวเองนะเมื่อวานว่าถ้าวันนี้ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกเนี่ย จะรู้สึกผิดกับตัวเองไหมก็ถามตัวเองอยู่ก็ผมก็ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าผมไม่เคยเสียใจเลยที่ได้ต่อสู้เคียงข้างพี่น้องมวลชน ในรอบนี้แล้วก็ การต่อสู้ในครั้งนี้ผมเชื่อว่าประชาชนจะได้รับชัยชนะแต่เราต้องมีความอดทน กันอีกสักหน่อยครับผม
แล้วการเคลื่อนไหวหลังจากนี้ครับทางกลุ่มมีการพูดคุยอะไรแนวทางยังไงต่อไหมครับ
ผมคิดว่ามัน good or bad hard to say เนาะการที่มีการจับ แกนนำเข้าไปอยู่ในเรือนจำจำนวนจำนวนมากเนี่ยมันทำให้หลายๆหลายๆกลุ่มรวมตัวกันแล้วก็ทิศทางในการเคลื่อนไหวก็จะ เรียกว่าร่วมกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมอทอทะลุฟ้ารีเดมหรือวีโวตอนนี้ผมเห็นการจับมือกันของหลากหลายกลุ่มการเคลื่อนไหวหรือว่าจะเป็นพี่น้องทะลุแก๊สแล้วก็อาชีวะเองก็ตาม ผมคิดว่ามันจะเป็นการรวมพลัง เป็นการพิสูจน์พลาดอนภาพของเราเหมือนกันครับว่าสามนิ้วนี้เราเรามีครบจริงหรือเปล่า
อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับถึงนักการเมืองไหมครับตอนนี้เรื่องประเด็นของข้อเรียกร้องของของกลุ่มผู้ชุมนุมเองหรือว่าเรื่องทิศทางในสภาเรื่องบัตรเลือกตั้งหรือเรื่องพรรคการเมืองอะไรต่างๆตอนนี้ครับ
ส่วนตัวผมไม่ได้ศรัทธาอะไรกับการต่อสู้ในสภาแล้วจากกับ ที่เห็นการขับเคลื่อนมาก็ ผม ผมเชื่อว่าชัยชนะต้องเกิดขึ้นบนถนน แล้วก็สิ่งที่นักการเมืองจะทำได้ก็คือเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ สนับสนุนการเคลื่อนไหวที่ คุณคิดว่ามันถูกต้อง ส่วนเรื่องประเด็น สิทธิประกันตัวหรือว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ มันไม่ใช่เรื่องภายในประเทศแล้วมันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน ที่เราต้อง แบกหน้ารับมันไว้เป็นหน้าตาของประเทศของเราเช่นกัน ครับ